ช่วงนี้ขยันแล้วรวย เป็นช่วงกอบโกยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ในเรื่องของการเงิน ช่วงนี้เป็นช่วงสู้แล้วรวย ขยันแล้วรวย เนื่องจากว่าช่วงนี้ดาวศุกร์ดาวประจำตัว โคจรได้ตำแหน่งมหาจักร เรียกว่ามหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง ช่างผาดโผนนักหนาหน้ายำเกรง ยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจ หมายความว่าช่วงนี้คุณจะต้องลุกขึ้นมาลงมือทำนะคะ ด้วยความวิริยะอุตสาหะ สู้ไม่ถอยนะคะ แล้วคุณก็จะได้สิ่งตอบรับกลับมา คุ้มค่าหายเหนื่อยนะคะ ได้ผลตอบรับที่ยิ่งใหญ่ค่ะ ยังไม่พอช่วงนี้มีโอกาสเกิดโชคลาภด้วย โชคลาภไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์ที่เข้ามา ผลกำไรนะคะ ได้กอบโกยโอกาสที่จะเข้ามาในเรื่องของเงินเงินทองทอง เนื่องจากว่าดาวโชคลาภนะคะ ก็โคจรกุมชะตาของคุณอยู่ ดาวอาทิตย์ ดาวแห่งความสำเร็จนะคะ ก็กุมชะตาของคุณร่วมด้วย อีกประการหนึ่งก็คือ ดาวพฤหัสบดีกับดาวอาทิตย์ก็โคจรเล็งกันอยู่นะคะ เรียกว่าสุริยาต้องครูเป็นคู่คง เป็นโชคใหญ่ในชันษา มีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะ ช่วงนี้การเงินก็จะเกิดสภาพคล่อง ได้นำเงินไปใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นนะคะ มีโอกาสที่จะนำเงินไปซื้อข้าวของที่อยากได้ให้รางวัลกับตัวเอง เป็นการให้รางวัลกับตัวเองในช่วงปีใหม่นะคะ ในเรื่องของการงาน ช่วงนี้คุณจะต้องเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหน่วยงานและองค์กรนะคะ ออกหน้าไม่ค่อย work เท่าไหร่ ช่วงนี้คุณจะต้องอยู่เบื้องหลังจะสง่างามกว่า เนื่องจากว่าช่วงนี้ดาวการงานโคจรเป็นวินาศแก่ดวงชะตา วินาศแปลว่าเบื้องหลังนะคะ และที่สำคัญก็คือดาวแห่งความสำเร็จโคจรกุมชะตาของคุณอยู่ ไม่ต้องกลัวค่ะ ช่วงนี้ก็ไม่ต้องออกหน้านะคะ เป็นผู้อยู่เบื้องหลังจะสำเร็จดีงามมากๆในช่วงนี้ค่ะ ในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้ว ช่วงนี้คู่ support ทุกเรื่องน่าชื่นใจค่ะ เนื่องจากว่าช่วงนี้ดาวคู่ครองโคจรเป็นวินาศอีกแล้วนะคะ วินาศแปลว่าเบื้องหลังและแปลว่าหนุนค่ะ ช่วงนี้คู่ครองก็เลย support ทุกเรื่องนะคะ เป็นเรื่องที่ดีค่ะ ในส่วนของคนโสด ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์จะพบคนที่ถูกใจนะคะ เป็นช่วงที่ศึกษาดูใจกัน เป็นจังหวะที่ดีในเรื่องของความรักค่ะ ในเรื่องของสุขภาพ ช่วงนี้คุณต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอาหารนะคะ อาหารการกินมีเกณฑ์จะส่งผลเสียต่อสุขภาพ ทำให้เจ็บไข้ได้ป่วย เนื่องจากว่าช่วงนี้ดาวอรินะคะ ดาวอริโคจรกุมชะตาของคุณอยู่นะคะ ดาวอริดวงนี้เกี่ยวข้องกับอาหารการกินด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอาหารที่เรารับประทานนะคะ อาหารที่ไม่สด อาหารที่ไม่สะอาด อาหารดิบนะคะ หรือของเผ็ดร้อนนะคะ ต่างๆพวกนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ จะทำให้เราเจ็บไข้ได้ป่วยได้ค่ะ ในเรื่องของมงคลวัตถุที่อาจารย์อยากจะให้คุณพกติดตัวประจำตน นำมาอธิษฐาน ได้แก่เหรียญเทวดาพระศุกร์และเหรียญพระราหูทรงครุฑหลังดวงดีนะคะ เพื่อปกป้องคุ้มครองดวงชะตาให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ เปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดีค่ะ